หนึ่งสองมา ทออำทำหอไอไหไหเมโทชออาชา ขอเอา อยอูยู ยูไม่เอกยูดออีดีกออีกิดออีดีอ่านครับ ไปกันต่อครับมออีมีคอวออาควา ความอความปอเอเป อยอูยู อ่านครับ เก่งมากอยอายา พออ พอเอียเพีย อ่านครับ เยี่ยมต่อครับรอเอาเรารออะ พอรออะพระอโอโอ โองอองอะไรกรันครับ คอควายกรันมออามา อ่านตั้งแต่แรกหนึ่งสองสาม ครับ จาก เยี่ยม ครับผมเช่น บวย รวมทั้ง เช่น โอ้ ปรบมือตัวเองครับ สุดยอดเลย นะครับเรื่องนี้เขาบอกว่าพวกเราเป็น อ่าพวกเราเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งอาศัยอยู่ที่ไหนครับ อาศัยอยู่บนดอยสูงได้รับพระเมตตาจาก จากในหลวงในหลวงเนี่ยทรงแนะนำให้ ชาวเขาเนี่ยทำอะไรลูก ปลูกผัก ผลไม้เมืองหนาวใช่ไหมลูกอ่ามีอะไรบ้างครับ เก่งมากครับ รวมทั้งแนะนำให้เลี้ยงสัตว์ด้วย มีสัตว์ชนิดใดบ้างครับ อ่าทำไมต้องแนะนำให้ชาวเขาเนี่ยเลี้ยง เพราะว่าชาวเขาเนี่ยอาศัยอยู่บนดอยสูงเลย เวลาลงมาหาอาหารอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นการเป็นยังไงลูก ยากลำบากไหม ยากลำบาก จะต้องอยู่อย่างพอเพียง สามารถเลี้ยงตนเองได้ พระองค์ท่านจึงแนะนำให้ชาวเขาเนี่ยปลูกผักไว้กินเอง ถ้าปลูกมากๆเหลือมากๆก็ทำอะไรกับเพื่อนบ้านครับลูก แบ่งปันใช่ไหมครับอ่าคนนี้มีไข่ คนนี้มีผักก็มาอะไรกันลูก แบ่งปันแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับอ่าทำให้ชาวเขาเนี่ยอยู่ดีกินดีและมีความ ชาวเขาเนี่ยเรารักพระองค์ท่านมากเลยนะครับ เข้าสู่คำถามครับหนู ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอะไรครับ
ชาวเขาอาศัยอยู่ที่
โอ้อันนี้ง่ายมาก อยู่ที่ไหนลูก บนดอยสูงใช่ไหมครับ เราเอาเนื้อเรื่องที่เราอ่านมาเมื่อกี้มาตอบนะครับ ข้อที่สองครับ อ่านโจทย์ลูก
ในหลวงแนะนำให้ชาวเขาปลูกผักผลไม้อะไรบ้าง
ในหลวงแนะนำให้ชาวเขาปลูกผักผลไม้อะไรบ้าง ลิ้นจี่ บวย
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า เยี่ยมมาก ปรบมือตัวเองอีกรอบครับ นี่ ถ้าเราอ่านได้เราจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ไหมลูก ได้เราก็สามารถตอบได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนเริ่มเลยครับ เอาข้อหนึ่งก่อน ชาวเขาอาศัยอยู่ที่ไหนอ่ะนักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า บนดอยสูง แล้วนำมาตอบครับ